ยังไง ยังไง
You make me feel so.
โอเคครับผม สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับ Jirodai นะครับผม วันนี้ผมจะพามา สอนแบบอะไรนะ กล่อง Oishi Box เหรอเขาเรียก นี่กล่องนี้เลยนี่ล่ะ นี่ครับกล่องนี้เลย ได้ฟรีนะครับ น่า สนใจอะดิ <laughs> ก็นะครับ ก็จะมาสอนนะครับว่าวิธีรับฟรีนี่กล่องนึงยังไงนะครับผม ไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับผมนะ เป็นแอปโออิชิคลับครับผมนะ หรือเปล่านะอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเข้า แอปดูเลยนะครับผม โอเคครับผมก็มาสู่หน้าแอปแล้วนะครับผม ว่าทำยังไงครับผมถึงจะแลกได้ผม นี่เลยครับผม นี่ เหลืออีก 184,000 นะ ประมาณนั้นนะครับผม <laughs> ขี้เกียจพูด ก็นะผม ก็แลกไปก่อนเลยครับผม ปึ๊บ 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 ยอมแล้วผม ถัดไปครับผม ปึ๊บ ยืนยันแรกครับผม คัดลอกโค้ดครับผม ปึ๊บ แล้วผมทำยังไงนะผม คือตอนที่เรากดแอปมาครับผม มันจะขึ้นว่า ลงทะเบียนครับผม มันจะได้มา 10 point นะครับ มันจะได้มา 10 point ได้ 10 point ให้เราลงทะเบียนไปครับผมนะ ถ้าลงทะเบียนไปปุ๊บ ว่ามันมีอะไรบ้างครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม โอเคครับผม ก็เข้าไปดูที่ตัวเกมกันเลยครับผม ทำไมตัวเกมครับผม ที่จริงอ่ะ มันต้องแลกตรงนี้ใช่ปะล่ะ แต่ว่าที่เราเอาโค้ดมาไม่ได้แลกตรงนี้ มันแลกตรงที่ ไหนอ่ะ ตรงแรกที่นี่นะครับ แลกไอเทมผม แลกผม กดแลกเลยครับผม ที่เราคัดลอกโค้ดมาเมื่อกี้ผมก็กดวางครับผม ใส่เลย นี่ ยืนยันครับผม ปึ๊บ แลกโค้ดสำเร็จนะครับผม ก็ไปดูที่กล่องจดหมายเลยครับผม ปึ๊บ <laughs> ยังไม่อยากเปิดเลย กลัว แค่นี้ดูดิ ดูดิ ดูนี่ ภาพสุดท้ายอ่ะ ภาพสุดท้ายอ่ะ <laughs> โชคร้ายมาก บอกเลย แบบ คือแบบผมไม่ แบบ ผมก็ไม่มีดวงอะไรด้านนี้อ่ะ แบบว่าทำอะไรก็แบบไม่ได้อ่ะ สุ่มอะไรก็แบบเกลือตลอดอะไรอย่างงี้ไหม ก็ลองสุ่มไปดูนะครับ ว่าจะ ได้ไหมนะครับผม ไปที่กล่องครับผม พูดว่าอะไร พูดว่าเพชรไหมหรืออะไร ลองปะ โอเคกดนะกดเลยนะ กดละไปเลย ยังไงยังไงโอ้โหอย่างนี้ แดงนะ <laughs> โอ้ย โอเคโอเค จะได้อะไรกับเขาไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ซูฮีโร่อ๋อ ก็ไม่ได้สิยังไม่ได้ เพราะว่านี่ ว่าจะมาเอาลูกแก้วไปหมุนอีกรอบมันเนาะ ก็โอเคครับผม นะ เพื่อนๆก็ลองไปทำเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะผมนะ ว่ามันจะได้ไหมเผื่อเพื่อนๆโชคดีกับผมอะบางทีกองเดียวอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ผมไม่ได้ไง โอเค ก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ